ดูดูดูไอ้อ้วนแมวข้างบ้าน นี่ นินทาเขาเขาได้ยินนะเนี่ย มือสั่นมือสั่น น่ารักมาก ภาพไม่ค่อยชัดเลยอะ เอาไว้หาวหาว ถ่ายจนมือสั่นนะสงสัยไม่ได้กินข้าว อ้วนครับ อยากได้ภาพนิ่งอ่ะ ไอ้อ้วนไอ้อ้วน แม่มือสั่น อ้วนลูก อ้วน มือสั่นนี่คนดูเมาหัวหมดแล้วนี่ ดูดูดูสุดหล่อ <laughs> สุดหล่อสุดหล่อแมวใครดูหน้ากลมๆเหรอดูหน้ากลมๆหนูเหรอ ดูดูดูอุ้ย ลายสวยสวยเนี่ย ว้าย นี่เป็นแมวเป็นแมวใครเนี่ยแมวร้านบาร์ข้างๆนี้ อุ้ยสวยงามมากเลยดูลาย ลายเหมือนงู เหมือนเสือเหมือนงู ดูหน้าดูหน้าดูหน้าสุดหล่อ แน่แน่อืมมาอยู่นี่ยังหยัง มาอยู่นี่ยังหยัง ดู ดูดูปอกคอนี่แสดงความร่ำรวยกะ หืม หืม เจ้าของเขาเป็นร้านบาร์อยู่ข้างๆนี่ แน่ เออไอ้นี่ วันนี้มาโชว์ตัวปกตินะ ไม่ยอมให้ถ่ายมันจะวิ่ง วิ่งกลับบ้าน ไปแหละปิกบ้านแหละฮะ ปิกบ้านอย่าไปไปกี่ข้าวอย่าไป ก็ว่าจะอยู่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยลายสวยมากๆเลยอะ วันนี้อารมณ์ไหนเนี่ย อารมณ์ไหนเนี่ย เฮ้ย กำลังจะรดน้ำต้นไม้พอดี เจอเจอแมว แมวเสือดาว มาหันหน้ามา แน่ เหมือนจะรู้เรื่อง แน่ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งดีกว่า ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน มันนี่หูเหมือนว่าเฮานี่ง้อมันนะไอเนี่ย จะถ่ายรูปไม่เหมือนฮื้อถ่ายละทำเป็นบะแอกถ่าละ เนี่ย นั่น ได้ยินเสียงนก หือกลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านมันไปแล้ว มันแบบว่ามันจะไปตะครุบนก นี่ ดูดูดู ไปนั่งเฝ้า จะทุ่มแล้วเนี่ย มันมืดละ ดูดูดูวิธีการตะครุบเหยื่อ แล้วมีไหนนกนะ ดังแกบแกบกับกาบแล้วมันมีไหนนะ ฮะ เอ้ย เออทำเป็นเดินมาหาเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยดูหน้าดูหน้า ดูเท้าดูเท้า ลายนี่สวยไหม ลายสวยมากเลยดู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  ดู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  ไปกลับบ้านไปไป เดี๋ยวเจ้าของมาตามอีกละ ไปเดี๋ยวเจ้าของมาตามละมันต้องมาอ้อนเลย ทำเป็นมาอ้อนนะคิงเนี่ยไหนดูเหรอ ไหนดูนะ ไปปิ๊กบ้านไป อยู่ไปเตียวในป่านี่นะงูก็นักนะเนี่ย ไปกลับบ้าน ดูอ่ะถ่ายแอคท่าเน่เน่เอ้า <laughs> ไปแอคท่าอย่างไป ปิกบ้านบอกว่าปิกบ้าน ดูหัวเหรอ อยู่ไกลๆแล้วว่าจะถ่ายรูปเนี่ย เด้อนั่นแหละโชว์โชว์โชว์ โอ้โหความยาว โชว์ปอกอปอกอฝังเพชร นี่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  พอละเด้อ ถ่ายมันเยอะละ เดี๋ยววันหลังมันอายมันจะไม่กลับมา